นอกจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ความคืบหน้าแล้วนะครับท่านนายกก็ยังได้ให้สัมภาษณ์สรุปสาระการพูดคุยกับประธานาธิบดีแห่งฝรั่งเศสด้วยนะครับว่าได้มีการพูดคุยกันในหลายประเด็นมีเรื่องความคืบหน้าสถานการณ์ในเมียนมาด้วยโดยได้ยืนยันไปว่าไทยสนับสนุนให้มีการพูดคุยกันเพื่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเมียนมาและเป็นประเทศที่มีความสงบโดยได้มอบหมายให้นายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปร่วมพูดคุย สำหรับประเด็นที่หารือต่อเนื่องจากการพบปะกันเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาก็คือครั้งที่แล้วที่ท่านเจอกันก่อนที่จะมาเจอกันครั้งนี้นะครับก็พูดคุยในส่วนของการทำวีซ่าฟรีเชงเก้นนะครับ ยังก็ยืนยันให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยขอให้พ้นการเลือกตั้งสภายุโรปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมนอกจากนี้ในเรื่องของพลังงานสะอาดที่ไทยก็ต้องการให้ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นแม่แบบที่จะพัฒนาก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องของการประชุมฟอรัมครั้งต่อไปในเดือนกันยายนที่ประเทศไทยด้วยฝรั่งเศสจะนำผู้เชี่ยวชาญด้าน Energy หรือว่าพลังงานเนี่ยมาร่วมพูดคุยด้วยเราไปฟังรายละเอียดในประเด็นเหล่านี้และก็ประเด็นอื่นๆที่ได้มีการหารือกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพิ่มเติมจากท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
อย่างเช่นอาจจะแยกส่วนมาทำเรื่องของรถ EV ที่จะส่งจาก ประเทศไทยที่เป็นฐานผลิตเข้ามาที่นี่ก่อน โดยมี FTA เฉพาะส่วนไปซึ่งท่านก็ให้คำสัญญาว่าเดี๋ยวทำให้ นะครับ แล้วท่านก็เห็นด้วยว่าควรจะต้องแยกออกมามันจะได้มีการ ให้ความก้าวหน้าทางด้านการทำ FTA นะครับ เรื่องของการทำวีซ่าฟรีเชงเก้นเหมือนกัน ก็มีการพูดคุยกันท่านก็ยืนยัน ที่จะยังให้ความสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอย่างที่บอกจะมีเลือกตั้งของสภายุโรปในเดือน มิถุนายนนี้ ก็บอกว่าอาจจะหลังจากนั้นก่อนแล้วค่อยมีในการทำงานต่อไป นะครับ ก็ขอตรงอาจจะต้องเป็นสักเดือนสิงหาคมที่จะทำอะไรพิจารณาต่อแต่ยืนยันว่าทางฝรั่งเศสให้ความสนับสนุน ซึ่งฝรั่งเศสก็มีพลังงานสะอาดที่เยอะมากพลังงานเกือบทั้งหมดพลังงานสะอาดหมด ซึ่งเราเองเราก็อยากให้เขาเป็นแม่แบบในการที่เราจะพัฒนา แบบแผนพลังงานของเรา ซึ่งก็มีการพูดคุยกันว่าการประชุม Business Forum ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเดือนกันยายนที่ประเทศไทย นะครับ แล้วเขาก็จะเอาพวก Energy พวก Green Energy ทั้งหลายที่เขามีความรู้ความสามารถ รวมทั้ง Nuclear Energy ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีความปลอดภัยราคาถูกและก็สะอาดที่สุด นะครับ ก็จะไปพูดคุยกันเรื่องของการที่เซ็น MOU วันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Defense นะครับของทางด้านกลาโหมก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ทางฝรั่งเศสก็มีอะไรที่จะ offer เราหลายด้านไม่ว่าเป็นเรื่องเครื่องบินเรื่องรถถัง นะครับ เรื่องโดรนเรื่องของ cyber protection ทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีอยากจะทำอะไรร่วมกับเราโดยที่ ท่านผู้บัญชาการสูงสุดท่านพลเอกทรงวิทย์เองก็มาด้วยและร่วมโต๊ะทานอาหารกลางวันด้วยวันนี้ ก็มีการพูดคุยว่าในแง่ของภาพรวมภาพใหญ่เนี่ยก็มีการวางแผนเรื่องของการอัปเกรดของกองทัพในระยะเวลา10 ปีข้างหน้านี้ฝรั่งเศสเขามีอะไรที่จะ offer เราบ้าง ก็จะได้เอาทีมงานเข้าไปที่ประเทศไทย อาจจะถึงพูดถึงรวมถึงการฝึกซ้อมรบด้วยเหมือนกันนะครับซึ่ง จะให้เห็นว่าเขามีอะไรที่สามารถ มาช่วยพัฒนากองทัพไทยได้บ้างก็มีการพูดคุยกันอย่างดีในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ท่านก็ขอเบอร์มือถือไปตอนนี้ก็มีเบอร์ WhatsApp ที่สามารถคุยกันได้เมื่อกี้ก็ทักไปท่านก็ทักกลับมาแล้ว นะครับมีอะไรก็คงพูดคุยกันได้ชัดเจน นะครับก็พูดคุยกันระหว่างประเทศท่านก็บอกท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านคุณมาเน็ต ของกัมพูชาผมเองผมก็บอกดีแล้วว่า3คนอาจจะมีการเซตปุ๊บขึ้นมาให้มีการคุยกันเกิดขึ้นได้ นะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดี นะครับก็อย่างที่บอกครับ 3-4 ชั่วโมงเป็นช่วงเวลาที่ได้ประโยชน์มาก
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจที่ฝรั่งเศสนะครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยก็จะออกเดินทางจากท่าอากาศยานปารีสออลีของกรุงปารีสนะครับเดินทางถึงท่าอากาศยานมิลานมาลเปนซาเมืองมิลานของอิตาลีเพื่อจะเริ่มต้นเยือนสาธารณรัฐอิตาลีอย่างเป็นทางการโดยจะปฏิบัติภารกิจที่อิตาลีจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมการประชุมนิเคอิฟอรัม Future of Asia ครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคมนี้ครับ
ชัดเจนนะครับกับการเดินทางไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะไปยืนยันว่าเราเปิดรับเรื่องของธุรกิจ
ครับ
ประเทศไหนสนใจก็เข้ามาลงทุนได้ แล้วก็จากปากนายกรัฐมนตรีว่าเรามีความคืบหน้าอะไรบ้าง
ครับ
หลังจากที่พบผู้นำแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ